สวัสดีค่ะสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พามาหาเห็ดแต่เช้าแต่เสี้ยวเด้อค่ะเด้อ <laughs> เห็ดไข่ขาวค่ะพี่น้อง เกือบแจ้งแล้วแหละ ทั้งไต่กะพุ่มพูคือเก่า ในทั้งเทิงนี้ แจ้งแล้ว คือหอมมัน หอมดอกเถาใส่น้อยเนาะ เคลียร์ก่อนเด้อ หยานมันงอกหยานอีหยัง โอ้ยไงว่าอยู่ ว่างบ่เห็นเลย
เอาดอกใดก่อนดอกนี้ละ
เรื่องนี้แหละเนาะ
บ่ต้องนั่นเลย หักเอาหักเอาเลย
โพน เห็ดไข่โพน โอ้ยงามๆเลย <coughs> นี่บ่
มันออกน้ำโพนนี่ก็สิหาง่ายจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าใบไม้มันบ่หลายอยู่ไหม เดี๋ยวมาไกลๆก็เห็นเลย แต่โอกาสได้น้อย <laughs> เพราะมันเป็นจุดเด่น สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่าน
ทุกวัน
ทุกๆท่าน แม่น เอ้า ย่ำขึ้นครับพี่น้อง
มาละ อุ้ย เท่าแล้ว
เท่าแล้วผุแล้ว
ใจมาก แม่นบ่ แม่นบ่เห็นบางนึงเห็นอยู่เลยสงสัยดอกนี่แหละดอก
แม่นแม่นดอกเดียวกันน่ะ บ่เป็นหยัง ไม่ทางตาซื่อ
ตูม โอ้ขอลายตาไฟเจ้าดิ
เนี่ยเฮ็ดจั่งใดท่านหันปิดก็เดียวบ่เห็น
หอยข้อ ยัง
ก็สิเฮ็ดตัวหันสิส่องไปจั่งซั้น
นี่นะ บ่ให้มันใหญ่ โห
พี่เด้อ
เนี่ย อุ้ย น้ำเล็บแมว นี่เห็ดไข่ มาแล้วติ
มาแล้ว
โอ้ย ไผ่มันเหลื่อม
เนาะ ปิดซะ
เหลื่อมตาข่อย ของเจ้า
ขอโทษเด้อ
โอ้ย เดี๋ยวเถอะ
เสียจังไดเนาะ
มันวี่ ขาดหัวก็บ่
ยังเฮาครับ
โอ้ย นู่น
ห่วย เมายากันยุง
ขาใหญ่ บ่แม่นมีแต่สาวเจ้ยบ่าววิทย์ได้ตื่นแต่ดึก มาฮอดเพิ่นก็จอดรถเงี่ยงเว้นเว้นเว้น
โอ้ย
24 ชั่วโมงว่าติ
แม่นครับ บ่ว่าแต่ป่าใดดอกพี่น้อง ก็คือแบบ
คันเห็ดออก
เห็ดออกครับ เอาง่ายๆ หั่นเห็ดออกอีหลีนี่ ผู้ใดอยู่ป่าโดนที่สุดผู้นั้นแหละครับ ได้เห็ดหลาย คืออยู่หมดคืนสอดแจ้งแล้วก็หมดมื้อยังค่ำ
มายัง
ไป กำลังไปอยู่ ส่วนมากก็สิดอกตูมล่ะพี่น้อง เพราะว่าเห็ดเพิ่นก็เริ่มพักหน้าแล้ว หายากแล้วครับ บ่ว่าแต่ป่าใด เห็ดปวกก็ยังบ่ทันออกอยู่ครับพี่น้อง บางหม่องก็หลอนออก บ่ทันได้ออกหลาย
ไข่โพด อุ้ย รุ่นนี้คันสิกิโลนี่บ่ได้ง่ายๆ เด้อค่ะพี่น้อง ไปพุ่นไป ถอย ถอย เจ้าถอย ถอยเลย
มันเบาเด้เห็ด คือจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งพี่น้อง เห็ดที่กินได้นี่ส่วนมากสิเบาครับ
แม่น
เห็ดป่าเด้
ขนาดไข่เห็ดละโงกก็ยังเบา
ส่วนมากสิเบา เห็ดพิษนี่เพิ่นสิหนัก
มา ตัดสองขีดอยู่ แค่สีนี้พวกใหม่เลย พวกใหม่มี
สองดอก
ที่
ขออนุญาตถ่ายเห็ดก่อนเด้อ ไข่ขาวโพลน
ไข่โพลน
ไข่ขาวโพลน
เบิ่ง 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 ฟัง
เสียงนกกาโบยบิน
ขนาดดอกตูมเลยนี่ นี่
โอ้ย แตกซะ แตกซ่าจังซี่ ต่อเพิ่น พุ้น ดอก
พู้น ดอกบานมา คักเนาะ พี่
ไป นำไปครับ
ไข่ขาว ดอกน้อยเนาะ งอง
ส่วนมากมีแต่ดอกผุพี่น้อง
จากหลายก็กลายเป็นหน่อยแล้ว
มันเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วเนาะ มันบ่หลายไปหนาเด้ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ไปเลย
เออ เจ้าคือเอาหนามมาใส่ข่อย
ผมบ่ได้เอาหนามมาใส่เด้ หนามมันติดตัวผมมา อีหลีเจตนาของผมบ่คิดแบบนั้น
เบิ่งหนามบักเล็บแมว ยุงหาย
แจ้งออกมายุงออก แต่ว่ายามคืนนั่นหาเห็ดอีหลีนี่ยุงบ่ค่อยมีเด้พี่น้อง แปลกเด้ แปลกอยู่
เห็ดมันปูไปตัดอันนั้นเถอะ ไปตัดใส่ไข่
ไปเก็บอยู่ไสล่ะ
เด้เก็บมาน่ะ
มันปูกัด <laughs> ออกบ่หนาครับ เป็นห่างๆ แหม
อยู่ไส อุ้ย สองดอก
สองดอก มีเจ้าของแล้ว
ขอเด้อ จริงๆ เขาบ่ให้ตัดจังซี่เลย ตัดน้ำโคน เอาขึ้นมาตัด
เขาเอาขึ้นมาเลย
เพราะว่าโลหะ ไปตัดขาเห็ดอยู่ในขี้ดินแล้วมันเป็นอิหยังเขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่าอีหยังดอก
<laughs>
คนเฒ่าเพิ่นว่า
มันเป็นสารจากเหล็กบ่
เออ แม่นนี่ จากเหล็กจากนี่
กะอันนี้ก็มีส่วนครับ มีส่วน
ในการที่เห็ด
แม่น แต่ว่าหลักๆ นี่ก็คือ สภาพอากาศของโลก ก็มีส่วนหมดแหละครับ เล็กๆ น้อยๆ ผสมกันไปก็มีส่วน แม่น สปอตไลท์ส่องลงเห็ดดอกนี่พี่น้อง สวยงาม
กำลังผุด ช่วงท้าย ช่วงท้ายรอเห็ดปวก มื้ออื่นมื้อฮื้อเข้าสากนี่แหละ เออ
อุ้ยตกใจเบิดอุ้ย นี่คือตัวตะเข็บ
ซื่อๆก็ยังเห็น
เห็ดดินครับเห็ดดินเห็ดดิน เห็ดขาวเห็ดหน้าขาวเห็ดข้าวแป้ง พี่ดอกหนึ่ง
เฮ็ดข้าวแป้งจะมาขุดอีโปม กะสิบ่ค่อยได้ทาย อีโปมตามออเดอร์
แม่นสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ
บางคนก็อยากสิหูว่าโตละจักบาทก็ให้ทักแชททักไลน์มาถามก็เขาก็ถ้าเจอก็ขายทำพื้นขายนั่นแหละโตละ3 บาทเด้อค่ะเด้อแวะแล้วแล้วก็เอาไปหนึ่ง
หนึ่งแม่น
ล้างหนึ่ง รองด้วย ใบเตย เพื่อที่สิดับกลิ่นให้ เหลือกลิ่นน้อยที่สุด
แม่นครับ
อีโปมนานี่ก็คือเหมาะสิสุดก็คือทอด ทอดกรอบทอด
ครับก็
โรยรสดีโรยซอสกินกับข้าว
แล้วแต่ผู้มักครับคันผู้เพิ่น
ตำปนนี่สุดยอด
กินเป็นประจำผู้ของโปรดของผู้เพิ่นอีหลีนี่คือเมนูใดก็แซ่บเบิด
หมกใส่หน่อไม้
แม่น ก็พากันเฮ็ดอะโอ้ยพี่น้อง
หมกใส่หน่อไม้แซ่บ
4-5 ทุ่มพุ่นล่ะจังแล้ว ล้างเอา ทำความสะอาด แล้วก็นึ่ง
เดี๋ยวหาเห็ดแล้วก็สิซอยกันขูดค่ะ
แม่นครับ อันนี้เป็นล่าแล้วบ่เอาเอาดอกนี้ งามครับ ผมเก็บเลยเด้อเฮ้ย ผมเก็บเลยเด้อ เห็ดดินซื่อๆดอก บ่แม่นเห็ดปวก
ดอกแข็งดีคือหยัง
แม่น
อุ้ย ดอกแข็ง
นี่แหละเพิ่นเอิ้นเห็ดอมตะครับ
แม่น
บ่ผิดบ่แพ้ผู้ใด กินได้เบิด
เนี่ย เอาบริผ้า
แม่น เอาบ่ซั่น
เอาหนิ
เอาก็เก็บเอาเลย ก็ เอาไปกินกับตำบักหุ่งเหรอครับพี่น้อง
โอ้ยพูดแม่ ก็บ่มีแดดนี่ <coughs> บ่ได้กินเด้อ
คือ
แดดแต่มือ
บ่ได้ส่งดอกครับแม่ครับ มัน
เวลาสิตากเอาอีหลีมากับฝนตก
แม่นแล้วก็มันพอกระเทินแหม แต่ว่าหันสิหาอีหลีนี่มันก็พอได้อยู่แต่ว่าเราก็ต้องตระเวนหาเป็นมื้อเลยอีหลี
สละ สละ
แม่นครับ
สละเบียก
เพราะว่าทางพี่นี่โซนทางนี้เพิ่น ผมมึงๆแล้วเพิ่นบ่ค่อยนิยมกินปานใด
บ่ค่อยมีคนกินดอกบักลิ้นผ่าได้คันยุค90 อยู่กันเลข 40 นี่ นี่
แม่น อุ้ยเฮ้ย
อยู่ที่ดอกบรินผ้า
เฮ้ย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  เอาเห็ดก่อนเปียง
บ่เห็นเดี๋ยวนี่นี่นี่
นะ
ต้องดอกเห็ด นี่ กินเป็นก็แต่ผู้กินเป็นต้มเปื่อยๆ
แม่น ต้มครับ
บีบน้ำออก เอาไปก้อยแล้วก็เอาไปแจ่วป่นกบป่นเขียดป่นปลา
ตามจริงแล้วนั่นเฮาตามจริงเฮาต้มแล้วแม่นบ่ ต้มใส่เวลาต้มประมาณ20ถึง30นาที
ใส่เยอะเห็ด
ต้มแล้วเฮาก็เอาออกมาแช่น้ำไว้ก่อนแช่น้ำเปล่า แช่น้ำเปล่าไว้จัก5นาที พอแต่เย็นพอแต่เสร็จตัวแล้วเฮาก็เอามาบีบน้ำครับ บีบออกเลยบ่ต้องย้านเพิ่นเละพี่น้อง บีบออกแล้วนั่นอิหยัง
โอ้ ปวก
ก็คืออันกินก็กินได้เลยแต่ว่า อันทรงเครื่องก็นั่นแหละครับ บักนาวผงชูรสเกลือ สินัวไปเองครับ ความขมก็ติดขมนิดๆแซ่บ
แซ่บ
แต่ว่าเผ็ดเด้ล่ะ
เผ็ดบ่ซ้ำหน่วย
แม่นแม่น
บ่ได้มาโดน เฒ่าถิ่มเบิดเปื่อยถิ่มเบิด
เท่า หลายๆท่านมองข้ามเด้นี่
แม่น
ตามจริงแล้วแซ่บคักกว่าหน่วยพุ่นเด้
เละเล่นเบิด บ่เสียดายบ่ได้มายังว่ามันอยู่คนละอำเภอเด้อค่ะคุณแม่
แม่นครับ
มันอันนี้อีหลี โกมไปนำ
ทักมาทางเพจหรือ Facebook เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวมาพี่
ท่านใดสนใจจิโปม มันครับ
เอาตามลำดับตามคิว
แม่น ท่านใดได้ก้อนก็ดีใจนำที่ได้แซ่บ ท่านใดรออยู่กะ พยายามหาให้ได้กันทุกคนครับที่สั่งไว้ที่สั่งจองไว้
โอ้ยคันฮอด10ฮอด100ก็
แม่นอยากให้แซ่บกันทุกคน
ฮอด100ท่านนี่ก็บ่
ครับจิโปมจากธรรมชาติครับ
ก็ธรรมศาสตร์เลยเนาะ
แม่น เฮาบ่ได้เลี้ยง
โอ้ย คนขุดอีโปมนี่ต้องจุดยากันยุงแล้วคันบ่จุดนี่
โจยุงกัดดากนะ
มันโจมโคตรไปเลยเด้
แม่น
ยุง
โจมอีหลีพี่น้อง
มัน บางคุยแน่ได้สองตัวเด้ มันอยู่อันนี้
ก็สิอีกจักหน่อยนี่ล่ะพี่น้องก็สิได้ ขุดซอยกัน อากาศสิบ่ได้ถ่ายคลิปดอกขุดจิปมครับเพราะว่าทำเวลาแล้วก็ทำยอด
มานี่ นี่
สิได้หลายๆนะ เพราะว่าพี่น้องสั่งจองมาหลายท่านอยู่
เหี่ยวที่เสียม กินเปรี้ยวบ่ กินโลมโคตรงาม นะจักตู้
ช่วงนี้บางหู้ก็2โตแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มีบ่
เลยโหแต่หลุมปวก ขวย คนบ่เคยขุดก็สิบ่ฮู้ว่าขวยยี่โปม
ฝนตก ฝนตกขวยเพิ่นสะพี่น้อง ขวยหยอบ
เห็นใบไม้แล้ว
ก็เป็นวิธีการหาอยู่หากินนะครับเด้อ ตกทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณพุ้นละ บรรพบุรุษพุ้นละ เพิ่นพาอยู่พากินมาแบบนี้
เออ หากใหม่ น่ะ เห็นแล้ว
เอา ถม
นี่ออกเปรี้ยว ยอดก่อนค่ะพี่น้อง นี่ ขุดเล่นๆ หัวๆ ก็ได้ ฮูแน่ก็ฮูละสองโตเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ถ่าย บ่าววิก็ไปย่างเลาะเก็บเห็ด หาเห็ด ก็บ่ค่อยได้ถ่าย นี่หมานอยู่ค่ะ เห็ด เห็ดไข่ เห็ดแป้ง อันนี้ก็ดอกบักหลีค่ะ สองตาค่ะ หมานมื้อนี้ เอาล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณทุกๆ ท่านครับผม หมานเหมือนเดิมล่ะพี่น้องนี่ สวัสดีครับ
เอาสิป่นเด้อ
ป่นกับป่นวะ
<laughs>